ทุกครั้งก่อนการจัดฟันใส หมอมักจะขอให้คนไข้ทำการ X-ray ฟันก่อนเสมอ เพราะอะไรกัน นั่นก็เพราะว่าภาพนี้แหละค่ะ ที่จะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับช่องปากของเรา โดยการ X-ray จะช่วยให้คุณหมอเห็นโครงสร้างของฟัน รากฟัน กระดูกฟัน รวมถึงฟันคุด หรือว่าฟันที่ยังไม่โผล่ออกมานั่นเอง และข้อมูลจากภาพ X-ray เหล่านี้จะช่วยให้คุณหมอสามารถวางแผนการจัดฟันได้อย่างแม่นยำ ปลอดภัย และบางครั้งฟันที่ดูปกติก็อาจมีปัญหาซ่อนอยู่ โดยการ X-ray จะช่วยทำให้คุณหมอรู้ก่อน และสามารถแก้ไขได้ทันก่อนเริ่มจัดฟันนั่นเอง และการ X-ray ก่อนจัดฟันคือก้าวแรกของรอยยิ้มที่มั่นใจ และก็ปลอดภัยในระยะยาว แต่ถ้าหากจัดฟันใสกับ Käse Aligner คุณหมอจะมีสแกนช่องปากด้วยเทคโนโลยีสุดเจ๋ง สามารถสแกนฟันของเรา และออกแบบการจัดฟันมาในรูปแบบแอนิเมชันสามมิติ และยังช่วยวางแผน พร้อมทั้งกำหนดระยะเวลาในการจัดเซตให้คนไข้ได้ทราบว่าในแต่ละช่วงสัปดาห์ ฟันของเราจะเคลื่อนหรือว่าขยับมาในรูปแบบไหนอีกด้วย
ปกติไม่เคยได้ลองสแกนฟันแบบนี้เลย วันนี้ก็ค่อนข้างรวดเร็วมากค่ะ คุณหมอก็ให้คำอธิบายชัดเจนมากค่ะ